โอเคครับ มาถึงวิดีโอสอนเขียน Flutter นะครับทำแอปพลิเคชันสั่งของออนไลน์นะครับ ตอนนี้ครับจะเป็น ตอนที่ 133 นะครับมันจะสอนวิธีการสร้าง Table บนฐานข้อมูล MySQL เพื่อทำการเก็บข้อมูลที่เกิดจากการออเดอร์สินค้า มันเรื่องอะไรวะครับ สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ สถาบัน EWC เรารับเขียน mobile app ครับ ทั้งแพลตฟอร์ม Android และ iOS สำหรับใครไม่ได้คุณต้องการให้มาสเตอร์นะครับปรึกษามาสเตอร์ได้ครับยินดีคำปรึกษาอย่างยิ่งครับ เขาเรามี training ด้วยครับ ทั้ง sit in กับเราที่บางนา หรือให้เราไป onsite สอนที่ออฟฟิศคุณก็ได้ครับ ส่งจำนวนคนจำนวนวัน และหัวข้อที่อยากจะ train ทีมคุณ มาให้มาสเตอร์ครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะทำคอร์สไปเสนอให้ครับ ครับ เรามีออนไลน์คอร์สด้วยสอนผ่านโปรแกรม Zoom ครับ รีโมทหน้าจอผ่าน AnyDesk เรียนกัน 9 โมงเลิก 4 โมงเย็นบันทึกวิดีโอได้ด้วย เรียนกับมาสเตอร์ตรงๆเลยนะครับ ไม่ได้เรียนกับผ่านวิดีโอนะครับ หัวข้อเลือกได้เช่นเดียวกันครับ เรียนกันแบบตัวต่อตัวครับหรือตัวต่อทีม บันทึกวิดีโอได้ด้วยนะครับ โอเคครับ มาถึงวิดีโอสอนเขียน Flutter นะครับทำแอปพลิเคชันสั่งของออนไลน์นะครับ ตอนนี้ครับจะเป็น ตอนที่ 133 นะครับมันจะสอนวิธีการสร้าง Table บนฐานข้อมูล MySQL เพื่อทำการเก็บข้อมูลที่เกิดจากการออเดอร์สินค้า มันเรื่องอะไรวะครับ จากวิดีโอตอนที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการดีไซน์ คอนเซปต์ไว้ว่า ในเรื่องเราจะมีอะไรบ้าง ก็จะมีตัวนี้นี่ไงปั๊บเห็นไหมครับว่าจะมีตัวพวกนี้ นะครับ จะมี ID นะครับ จะมี ID เอ๊ะใส่ ID ได้ป่ะ มี ID นะครับ จะมี ID บอกให้ยาวๆหน่อย จะมี ID จะมี ID ของ buyer นะครับ จะมี ID จะมี name ของ buyer นะครับ จะมี date ของ order นะครับ จะมี time ของ order จะมี ID ของ seller นะครับ แล้วก็ name ของ seller ร้านไหนขายนะครับ ตรง product ตรงเนี้ยจะทำการเก็บรูปแบบของ array string นะครับ name product จะเก็บรูปแบบของ array string นะครับ แล้วก็ price product รูปแบบของ array string กันแบบนี้ amount ของ product รูปแบบของ array string กันแบบนี้ แล้วก็ sum นะครับ แล้วก็ total นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องมาแสดงไง อ่ะ แล้วก็ status นะครับจะได้เรียบร้อยแล้ว อ่ะนี่น่าจะได้นะครับปั๊บปั๊บดูนะครับว่าเราอยากได้แบบนี้จะทำไงนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์ขออนุญาตนะครับ โอเค น่าจะได้ น่าจะได้นะคะเดี๋ยวนะ ถ้างั้นระวางนี่ก่อน นี่คือ table ของเรานะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ มาสเตอร์จะไปที่ XAMPP นะครับ เหมือนเดิมครับ เริ่มจากศูนย์ครับ เปิด XAMPP ขึ้นมา ถ้าใครใช้ Windows เนี่ย หน้าตาก็จะไม่ค่อยเหมือนกับ Mac นะครับ แต่ว่ามีซีเรียสมันจะคล้ายๆกันนะครับ ก็ทำการ start ขึ้นมาครับ คุณก็เล่นไปนะครับ เวลาคุณอยู่ใน Windows จะมีปุ่ม start อ่ะ ก็กด start ไปดีมาสเตอร์ใช้ Mac เอา XAMPP วางใน Mac ไงนะครับ โอเค ขอ start เสร็จก่อน เสร็จก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับขออนุญาตเปิด service หน่อย นะครับ โอเคได้ก่อนนะครับ แล้วก็ ตัว network ไปแบบนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่เหมือนไม่โกรธนะครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับอ่ะ value ครับ แล้วก็เมาส์ไปให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ต่อไปครับ ทีนี้มันจะไปเปิดตัวเบราว์เซอร์ แบบนี้นะครับนั้นขอเปิดอีกหน้าดีกว่านะ run page ครับ ไปที่ Mission Control ครับ ฉันขอเปิดอีกหน้าหนึ่งของ Mac นะครับ ฉันเปิดตัวที่เป็น Safari ขึ้นมานะครับ แล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยวเพิ่งนะอ้าวนี่ไม่ใช่นี่นะครับ เดี๋ยว นะครับ บน Windows เนี่ยเขาจะมีตัว Go to Application นะครับ ก็คลิก Go to Application หรือคุณจะเข้าที่ local host colon port 80 ก็ได้นะครับ เข้าไปในฐานข้อมูลคุณครับให้เรียบร้อยก่อน แบบนี้ ไม่งงนะครับ ไม่งงนะครับ เราเคยผ่านมาแล้วนะครับ ต่อไปครับ ทีนี้ไปที่ฐานข้อมูลคุณครับ ชื่อว่า Shopping Mall เห็นไหมครับ มันจะมี table อยู่ทั้งหมด 1 2 3 จะมี table ที่เกี่ยวข้องกับ user เก็บข้อมูลของ user table เกี่ยวข้องกับ product จะเก็บข้อมูลของ product นะครับต่างๆนะครับ table ที่เกี่ยวข้องกับ wallet ก็คือเกี่ยวข้องกับการเก็บข้อมูลของเงินต่างๆนั่นเองแบบนี้อ่ะทีนี้ไม่ต้องการ table ตัวใหม่ครับ กด new ครับ ฉันต้องการ table ตัวใหม่ครับไม่ต้องชื่อว่า order แล้วกันนะครับ ordr order นะครับ order นี่เป็นการจะทำการเก็บข้อมูลของการสั่งสินค้าไว้ทั้งหมดนะครับ จะมีแล้วบ้างล่ะใส่เลยครับ name ตัวแรกครับมันได้บอกแล้วว่าตัวแรกเราอยากได้อะไร สมาธิสั้นจำไม่ได้ ขออนุญาตนะครับ มาเตอร์จะเล่นนี้ครับปั๊บปั๊บปั๊บ จะมีตัวแรกครับ ID ID buyer name buyer ตัวแรกครับ ใช้ว่าจะใช้ตัวเล็กนะครับ ID นะครับ แล้วก็นะครับ แล้วก็ ID buyer buyer นะครับ แล้วก็ n เล็ก m e name buyer buyer ง่ายๆแบบนี้ครับ ตัวนี้ก็ไล่เปลี่ยนเลยครับ เป็น text เป็น text ไปแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็น auto increase ครับ auto increase นะครับ ก็มาที่ตรงนี้ด้านหลังสุดเนี่ย จะมีคำว่า AI คลิกที่ AI หนึ่งทีเนี่ย มันจะเป็น auto increase ละใจเย็นๆนะครับ สิ่งแรกครับ ในการเก็บออเดอร์ เราจะเก็บ ID ของ buyer ก่อนว่าใครเป็นคนซื้อ คนซื้อชื่อว่าอะไรจริงตรงนี้มันไอตรง name buyer นี่ไม่มีก็ได้นะ แต่มาเตอร์ขี้เกียจไป where ใหม่ไง เพราะว่าเดี๋ยวเวลามันเริ่มทำการ ดึงข้อมูลไปโชว์บนฝั่งร้านค้าเนี่ย จะได้รู้ว่าใครเป็นคนซื้อ get นะครับ ต่อไปครับ มาดูต่อ มาต้องการเลยครับ เดี๋ยวพึ่งนะครับ เดี๋ยวพึ่งนะครับ เดี๋ยวนะ ฉันดูนี่ต่อ มันมีกี่ตัวเนี่ย หนึ่ง นะครับเดี๋ยวก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 คอลัมน์นะ14คอลัมน์อยู่แล้ว เราต้องการอีก10คอลัมน์นะครับ มันก็ต้องการกดบวกไป นะครับ ฉันก็ต้องการสัก10 50นะครับกด go ไปแบบนี้นะครับอ่ะมาดูต่อนะ เดี๋ยวไปนึงครับปั๊บปั๊บปั๊บนึงครับปั๊บปั๊บนึงครับ โอเค น่าจะได้ น่าจะได้ไปนึงครับ ต่อไปครับ ทีนี้ ตัวต่อไปครับ มันต้องไปดูต่อ มันต้องการ date order time order นะครับ ค่อยๆไปครับ มันต้องการ date order time order ใส่เข้าไปครับ อันนี้ก็คือ date date order date date แล้วก็ t เล็ก i v time order ตรงนี้เนี่ยมาสเตอร์ขออนุญาตใส่ตัวนี้เป็นรูปแบบของ text นะครับทำไมต้องเป็น text อะในเมื่อตัว XL มันมีตัวที่เป็น date time อยู่ คืองี้ ตัว API ของ Flutter เนี่ย มาสเตอร์ไม่อยากแปลง API มากไง API ของ Flutter มันจะโยนค่าเป็นตัวอักษร แค่นี้เองไม่มีอะไรมากครับพอเป็นตัวอักษรเนี่ยมันควรจะเป็น text ซะมากกว่า ถ้าเกิดใส่ date time มาเดี๋ยวงงที่นั่งเขียนมันต้องเปลี่ยน API ไงนะครับ โอเคครับ เราได้ date time แล้ว ตัวต่อไปคืออะไรครับ ไปดูครับ ต่อไปก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวข้องกับร้านค้านะครับ ก็จะมีID seller name seller นะครับ ก็จะมีนะครับ ID ของ seller seller นะครับ แล้วก็ชื่อ name name ของ seller seller ง่ายๆแบบนี้ครับ ก็ทำการใส่ text ไป ใส่ text ไปแบบนี้ ไม่งงนะ ไม่งงนะ ต่อไปครับ ทีนี้ก็มาดูว่าจะเป็นข้อมูลของสินค้าละ ตัวนี้จะเก็บรูปแบบของ array หมด array หมดนะครับ ก็จะมี name name มี name price amount sum นะครับ มี name n เล็ก m e name นะครับ name ของ product product นะครับ เอ๊ะ ตรงนี้ต้องเป็น id ก่อนดิ ต้องเป็น id ของ product ก่อน i เล็ก d เล็ก id product แล้วก็ n เล็ก m e name ของ product product นะครับ แล้วก็ price price ของ product product นะครับ แล้วก็ amount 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 ของ product product นะครับ แล้วก็ sum sum ของตัว produ ทำ d product product นะครับ โอเคเหลือสองอันอะไรเอ่ย total กับ status นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า total ไป total ผลรวม แล้วก็สถานะ stat status ว่ากำลังสั่งกำลังรอ cancel เลยว่าไปแบบนี้นะครับ ต่อไปครับทีนี้ก็ทำการเปลี่ยนพวกนี้ให้กลายเป็น text หมด text ทั้งหมดครับ text ทั้งหมดครับ text ทั้งหมดครับ แล้วก็ text ให้หมดครับแบบนี้แบบหนึ่งนะครับ text ให้หมด text ให้หมดครับแบบนี้นะครับ text ให้หมดครับแบบนี้ ไปต่อนะ ดูนะครับ มาต้องขออนุญาตไล่ไล่หน่อยว่ามีอะไรผิดบ้างนะครับ ID I เล็ก D เล็ก ID B U Y R อย่าไปผิดนะครับ name P U I R date order time order ID seller name seller ID product name product price product amount product sum product total แล้วก็ status ไม่งงนะ ต่อไปครับฉันที่ collection เนี่ยจะให้ทุกอย่างเนี่ยมีการเข้ารหัสครับ เป็น Unicode UTF-8 CI เพื่อให้ภาษาไทยมันทำงานได้ด้วย นะครับเพื่อให้มันภาษาไทยทำงานได้ทุกอันนะครับ เสร็จแล้วผมก็แค่ มั่นใจแล้วกดคำว่า save ติ๊งโป๊ะเห็นไหมครับ Order ผิดครับขอเริ่ม cancel ก่อน คืออย่างนี้ครับ Order เนี่ยมันเป็นศัพท์สงวนขอโทษทีครับ นั่นหมายความว่ามันได้ไม่สามารถใช้ชื่อว่า order ได้ ขอเปลี่ยนเป็น order table นะครับ ฉันขอใช้เป็น order T A T A B L E นะครับ ขอใช้เป็นคำว่า order table แทน เพราะว่า order เนี่ยมันเป็นศัพท์สงวน มันถ้าในฐานข้อมูลเนี่ย order มันมาในการเรียง การเรียงเนี่ย order by จำได้ไหม cursor วางใหม่ครับห้ามมีช่องว่าง กด save ใหม่ 3 2 1 โป๊ะโชะเห็นไหมครับ มันจะทำการเรียบร้อยแล้ว นี่ไง คุณพบว่าใน Shopping Mall คุณเนี่ยจะมี table ชื่อว่า order อาจจะมี table ชื่อว่า order table ละง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีค่าตามนี้แต่ขอไล่ทีนี้ไม่ผิดนะครับ โอเค น่าจะได้ถ้าดูแบบตัวนี้ก็จะเป็นค่าแบบนี้ เป็นค่าใส่เข้ามาแบบนี้นะครับ โอเคครับ น่าจะได้ครับ เดี๋ยว ต้องทำ API ในการ insert มาด้วย แต่ตอนนี้มาได้ขออนุญาตเบรกก่อน อยากให้ order ให้มันยาวมากนะครับสำหรับใครที่ทำไม่ได้เนี่ยไปดูดมาจากฐานข้อมูลดูจาก GitHub ของมาสเตอร์นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มจะทำการส่งตัวนี้ไปให้นะครับ อยู่ใน GitHub นั่นเองนะครับ โอเคครับ มาเริ่มขออนุญาตเบรกก่อนงั้นเดี๋ยวคราวหน้าเรามาทำ API กันครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ